ส่องกระเป๋าออกแบบชุติมณฑน์สายแฟชั่นห้ามพลาด ปังทุกใบ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะ และนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้โมสพาทุกคนไปส่องสายแฟร์อีกหนึ่งคนนะคะ ก็คือคุณออกแบบชุติมณฑน์นั่นเอง ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบแต่งตัวแนว street นะคะ แล้วชอบความแฟชั่น ชอบความแบบเก๋ๆเท่ๆนะ โมสแนะนำว่าดูคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ เพราะว่าคุณสามารถเอาไป adapt ใช้งานนะคะ เป็นการแต่งตัวในแบบของคุณได้ทันทีเลย วันนี้เนี่ยโมสเจาะลึกกระเป๋าทั้งหมด 5 ใบ มาให้แบบละเอียดยิบนะคะ รวมถึงราคาที่คุณสามารถเอาไปดูด้วยว่ามันเข้ากับ budget ที่คุณตั้งเอาไว้ได้หรือเปล่า ไปดูกันที่ใบแรกกันเลยดีกว่าค่ะ กับกระเป๋าจากแบรนด์ Balenciaga ที่คุณออกแบบใช้ค่ะ
Holaaa!
กับกระเป๋าใบนี้เลย Woman Hourglass Small Handbag BB Monogram Bleach Denim in Blue ค่ะ กระเป๋าใบนี้นะคะ ไซส์ของเขาจะอยู่ที่9คูณ5.9คูณ3.9 นิ้วนะคะ ลักษณะจุดเด่นนะคะ ตัววัสดุที่เขาใช้นั่นเองมันเป็นผ้าเดนิมแบบฟอกนะ แล้วก็เอามาทำให้มันเป็นลาย BB สัญลักษณ์ของ Balenciaga นะคะ กระเป๋าใบนี้ค่ะ เป็นการเปิดปิดด้วยแม่เหล็กนะคะ แล้วก็มีตัว B นะคะ ตัวใหญ่ๆอยู่ด้านหน้าเลยนะ พอเปิดออกมาแล้วค่ะ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นการบุด้วยหนังนะคะ จะเป็นการใช้หนัง lambskin บุทั้งหมดทั่วทั้งใบเลย เปิดเข้าไปแล้วค่ะ จะเจอช่อง compartment ใหญ่ๆค่ะ แล้วก็มีช่องซิปด้านหลังเอาไว้ใส่ของจำเป็นอย่างเช่นพวกโทรศัพท์เอยการ์ดเอย card holder เลย และตัวกระเป๋าใบนี้ค่ะ ฟังก์ชันของเขาก็คือการถือแบบ cup handle ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวสาย cross body ที่สามารถปรับได้ให้สั้นให้ยาวได้ แล้วก็สามารถถอดออกได้ด้วย ใบนี้นะคะ made in Italy ค่ะ ราคาอยู่ที่ 84,500 บาท ไปดูกันที่ใบที่ 2 กันเลย
Holaaa!
สำหรับใบนี้ค่ะก็คือกระเป๋าจากแบรนด์ Chanel ในรุ่นของ Chanel Mini Flap Bag in Suede Goat Skin นะคะ ไซส์ของใบนี้ค่ะอยู่ที่ 5.9 คูณ 7.8 คูณ 3.5 นิ้วค่ะ มาพร้อมกับสายสะพายที่เป็นเอกลักษณ์มากๆนะ มีทั้งตัวสายโซ่เอย มีตัวหมุดเอย สายโซ่ที่รวมกับหนังเอย เรียกได้ว่าอลังการงานสร้างมากๆกับกระเป๋าใบนี้ ใบนี้ตอนที่เขาวางขายในช็อปค่ะ ราคาอยู่ที่ 187,000 บาทค่ะทุกคน แต่ต้องเสียใจด้วยใครที่อยากได้ตอนนี้ในช็อปมันเป็น seasonal นะแล้วใบนี้เนี่ยหมด season ไปแล้ว แต่ว่าใครที่อยากจะลองไปหาดูในบูติกลองดูได้นะคะเผื่อว่ายังมีของช็อปไหนที่เขายังมีของเหลืออยู่นะ แต่ว่าถ้าหาไม่ได้ไม่เป็นไรโมสว่าใบนี้เนี่ยเท่าที่ค้นดูเนี่ยในเว็บไซต์ resale ต่างๆ ยังพอหาได้อยู่นะ และใบต่อไปค่ะใบนี้เนี่ยเราจะมาในราคาที่เป็นกันเองจับต้องได้กันบ้างนะจากกระเป๋าแบรนด์ Coach นั่นเองค่ะ
Holaaa!
กับใบนี้ค่ะ Coach Bandit Shoulder Bag นะคะ ตัวนี้ค่ะจะมีไซส์อยู่ที่ 23 คูณ 14 คูณ 6 เซนติเมตรค่ะทุกคน มาพร้อมกับสายสะพายไหล่ที่สามารถปรับได้ยาวถึง 54.5 เซนติเมตรเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าปล่อยสายทิ้งลงมาค่ะ สามารถใช้เป็น cross body ได้ จับเป็นสายคู่เนี่ยก็จะเป็นการสะพายแบบ shoulder bag ค่ะทุกคน วัสดุของกระเป๋าตัวนี้เนี่ยจะเป็นวัสดุของหนังลูกวัวขัดเงา ถ้าคุณมองหากระเป๋าที่สามารถจุได้สำหรับการใส่ของ 1 วันถึง 2 วันนะคะ ใช้เป็น everyday bag ได้ ใบนี้เนี่ยให้ทั้งความหรูหรา ราคาน่ารักนะคะ แล้วเวลาใช้เนี่ยไม่ต้องระมัดระวังมากด้วย แต่ก็ที่หลายคนทราบกันค่ะว่าคุณออกแบบเนี่ยเขาค่อนข้างจะใช้ของของแบรนด์ Chanel เยอะนะ ทำให้ใบต่อไปนี้เนี่ยที่โมสหามาก็เป็นของแบรนด์ Chanel อีกเช่นเดียวกันค่ะ กับกระเป๋าใบนี้ที่มีลูกเล่นสุดน่ารักคอลเลกชันใหม่ล่าสุดค่ะ
Holaaa!
ตัวกระเป๋าสะพายบอยใบเล็กค่ะ ตัวนี้ความชิคของมันค่ะจะอยู่ที่วัสดุที่ทำจากหนังลูกแกะขน shearling นะคะ แล้วตัวขนเนี่ยมันมีความนุ่ม ความฟู ความหน้าหนาวอะทุกคน ตัวขอบเอยอะไรเอยเนี่ยจะเป็นการ trim ด้วยหนังลูกวัวนะคะ แล้วก็ตัววัสดุอะไหล่ต่างๆเนี่ยจะเป็นสีทองหมดเลยนะ ในรุ่นนี้เนี่ยเขาทำออกมาถึง 2 สีด้วยกันก็คือสีแดงแล้วก็สีกากี ใบที่คุณออกแบบถืออยู่เนี่ยก็จะเป็นสีกากีให้ลุคที่มีความเท่ทันสมัย แต่ก็ยังมีความขี้เล่นอยู่ในตัวค่ะ ไซส์ของกระเป๋าใบนี้อยู่ที่ 12.5 คูณ 18 คูณ 6 เซนติเมตรค่ะ ราคาของใบนี้ค่ะอยู่ที่ 204,500 บาทค่ะ บอกได้เลยว่าราคากระเป๋า Chanel ช่วงนี้เนี่ยขึ้นเอาขึ้นเอานะคะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่บางรุ่นเนี่ยก็ยังหายากยากอยู่ดีใช่ไหมคะ และในรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็มีการทำสีออกมาเพิ่มเติมเยอะแยะมากมายด้วย รวมถึงกระเป๋าใบต่อไปนี้ค่ะ ที่คุณออกแบบหยิบมาใช้ค่ะก็คือ Chanel 22 ค่ะ
Holaaa!
ตัวกระเป๋า Chanel 22 ตัวนี้นะคะ จะเป็นรุ่นที่เป็นสีเมทัลลิกสวยมากนะ วัสดุที่เขาใช้เนี่ยจะเป็น calfskin นะ ไซส์ของใบนี้ค่ะอยู่ที่ 38 คูณ 42 คูณ 8 เซนติเมตรค่ะ กระเป๋ารุ่น Chanel 22 เนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับตัวกระเป๋าใบลูกนะ ใบเล็กใบน้อยเอาไว้ใส่ของแยกเอาไว้ได้เลยเหมือนซื้อกระเป๋าแล้วก็ได้กระเป๋าตังค์เพิ่มมาอีกหนึ่งใบนะ สีของตัวนี้เนี่ยเป็นสีที่ค่อนข้างจะ unique มากๆ หายากมากๆ แล้วตอนนี้เนี่ยหาได้แค่ในร้าน resale เท่านั้นแล้วด้วยนะคะ ในช็อปเนี่ยสีนี้ไม่มีแล้วนะคะทุกคนใครอยากได้เสียใจด้วย ราคาของ Chanel 22 ตอนนี้ที่อัปเดตล่าสุดนะคะไซส์นี้เนี่ยจะอยู่ที่ 26,500 บาท และแน่นอนว่าโมสคาดการณ์เอาไว้ว่ารุ่นนี้เนี่ยยังไงราคาก็อัพขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะว่าน้องใส่ของได้เยอะใช้งานได้ทุกวันและเป็นที่ต้องการของหลายๆคนที่เป็นแฟน Chanel แต่ในส่วนของสีเมทัลลิกเนี่ยโมสบอกไว้ก่อนเลยนะว่ามันมักจะมีปัญหาว่าสีมันจะลอก สีมันจะหลุดได้ง่ายกว่าสีปกติทั่วไป ใครที่อยากได้กระเป๋า metallic เนี่ยอาจจะต้องใช้งานในลักษณะของการใช้งานเป็น occasion bag นะคะใช้ในโอกาสพิเศษต่างๆ ถ้าอยากจะเอามาใช้เป็น everyday bag เนี่ยโมสไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แนะนำว่าให้ดูเป็นหนังที่เป็นสีธรรมดาไปเลยดีกว่า อย่างสีดำเอยสีกรมเอยอย่างเงี้ยก็จะเหมาะมากกว่าค่ะ อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆนะคะจากโมสในฐานะอดีต SA นะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้รู้กัน เอามาแชร์ให้ทุกคนได้เป็นเทคนิคในการเลือกกระเป๋าด้วยนะ แล้วถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน